ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะสิบกว่านาทีสุดท้ายนะครับ กำลังพูดคุยกันถึงชาวราศีมิถุนผู้มีลัคนาในราศีมิถุนฮะ คนที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายน
ค่ะ
นะฮะถึง
สิบห้ากรกฎาคม
สิบห้ากรกฎาคมนะฮะจำนวนสามสิบวันเนี้ยถือว่าเป็นชาวราศีมิถุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือผู้ที่เกิดมา และมีลัคนาสถิตอยู่ตรงราศีมิถุน
ค่ะ
นะฮะก็ย่อมได้รับผลกระทบเช่นกันนะฮะ
ค่ะ
เรามาพูดคุยกันนะครับตอนนี้มาดูดาวพระเสาร์ฮะ
ค่ะ
พระเสาร์เนี่ยเป็นยังไงคุณสมบัติของดาวเสาร์
พระเสาร์คุณสมบัตินะคะ ก็เป็นคนมีพระเสาร์เนี่ยโทษทุกข์ให้ทายเสานะคะ ตรงนี้คำจำกัดความบอกว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาตรงนี้นะคะ พระเสาร์นี่ก็เป็นบาปพระเคราะห์ดาวแห่งความครุ่มเครียดอดทนอดกลั้น ตรงนี้ใช้เวลาโคจรก็ราศีละสองปีครึ่งนะคะ ตรงนี้พระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะภพที่แปดนะคะ มรณะซึ่งหมายถึงการแตกทำลาย การตาย การแปรสภาพ การพลัดพราก การจากไปหรือการห่างไกลนะคะ ตรงนี้ความเบื่อหน่าย ความผิดหวังหรือความทุกข์ระทมขมขื่นตรงนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงมรดกหรือพินัยกรรมได้อีกด้วยนะคะ พระเสาร์ตรงนี้นะคะ โคจรมาสถิตที่ราศีพิจิกนะคะ ภพที่หกนะคะ ภพที่หกซึ่งหมายถึงคู่แข่งคู่ค้าคู่เอ่อเอ่อคู่คู่แข่งคู่ค้า คู่แข่งนะคะ ขออภัยค่ะ คู่แข่งคู่ศัตรูนะคะ ตรงนี้ปัญหาอุปสรรคนะคะ การต่อสู้ การต่อสู้ดิ้นรน หรือการแก้ไขหนี้สิน หรืออาจจะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้พระเสาร์เมื่อโคจรมาที่ราศีพิจิกตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ พระเสาร์ในภพที่หกตรงนี้ หรืออรินี่ให้คุณมากกว่าให้ให้โทษนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้ผลดีมากกว่าผลร้าย เพราะฉะนั้นเมื่อพระเสาร์เป็นดาวแห่งความวิตกกังวล คุ้มเครียดวิตกโทษทุกข์ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องต่อสู้แก้ไขปัญหา หรืออุปสรรคอย่างหนักก่อน หรืออาจจะทำของเก่าที่เสียแล้วนะคะ ให้กลับมาดีได้ผลประโยชน์มากตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้พระเสาร์นี้ มีกำลังทางจิตใจนี่ที่เข้มแข็งในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องหนี้สิน เรื่องปัญหาเรื่องการงาน เรื่องความขัดแย้ง ปัญหาศัตรูก็ให้ระมัดระวังด้วยเรื่องสุขภาพอนามัยตรงนี้นะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วย มีโรคภัยเบียดเบียน และควรดูแลสุขภาพอนามัยความเป็นอยู่ของบริวารและสัตว์เลี้ยงด้วยตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อผ่านการดิ้นรนต่อสู้ ตรงนั้นก็จะประสบความสำเร็จจะมีโชคมีลาภอาจจะได้ของเก่าอาจารย์ แล้วก็อาจจะได้รับมรดกหรือพินัยกรรมตามฉลกที่ว่าตรงนี้เสาเป็นหกได้ลาภใหญ่ ก็ต้องใจอันสำราญนะคะ ทางโหรถือว่าตรงนี้ดาวร้ายหลบมุมนะคะ เพราะไม่ถึงลัคนาอันเป็นจุดตั้งรับของดวงชะตา เพราะฉะนั้นจากร้ายก็จะกลายเป็นดีค่ะอาจารย์คะ
ครับนะฮะเสาร์เนี่ยเป็นพระเคราะห์ธาตุไฟ
ธาตุไฟค่ะ
นะฮะเสาร์เนี่ยเป็นไฟถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ไฟสุมขอนนะฮะเพราะนั้นดาวเสาร์ให้อิทธิพลเนี่ย
ไฟคลุกกลุ่นค่ะ ค่ะ
ย่อมให้อิทธิพลที่เนิ่นนาน
ค่ะ
ยาวนานต้องใช้เวลา
ค่ะ
นะฮะดาวเสาร์หนึ่งราศีใช้เวลาโคจรถึง
สองปีครึ่งค่ะ
สองปีครึ่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นหนึ่งวัฏฏะของดาวเสาร์เนี่ยใช้เวลาถึงสามสิบปีฮะ
ค่ะ
นะครับ เทพพระเสาร์เนี่ย โคจรเชื่องช้านะฮะเพราะฉะนั้นทางโหราศาสตร์จึงขนานนามพระเสาร์ว่า
ค่ะ
เป็นสนิเทพฮะ
ค่ะ
คือเทพที่โคจรเชื่องช้า
ค่ะ
นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นบาปพระเคราะห์
ค่ะ
นะฮะให้โทษ
ค่ะ
มากกว่าให้คุณ
ค่ะ
นะเมื่อดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในภพที่หก
ค่ะ
ภพที่หกเนี่ยเรียกว่าอริ
ค่ะ
หรืออริภพ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนฮะ
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะให้คุณ
ค่ะ
ก็กว่าจะ ให้คุณ
ให้ ค่ะ
กว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ เหนื่อยก่อน
ต้องต่อสู้
ค่ะ
แก้ไขปัญหาอุปสรรค
ค่ะ
ต้องดิ้นรน
ค่ะ
นะต้องเหนื่อยยาก
ค่ะ
นะเหนื่อยยากอยู่สองปีครึ่ง
ค่ะ ถึงจะดี
นะครับเพราะหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาถึงสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งค่ะ
นะฮะเสาอยู่ราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ
อยู่ถึงเมื่อไหร่
อยู่ถึง
ว
ปีหัน้าค่ะ
นที่หนึ่งธันวา
ค่ะปี
สองพันห้าร้อย
หกศูนย์
หกสิบนะก็อยู่อีกเป็นปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ทนก่อน
อ่าเพราะนั้นก็ต้อง
อดทน อดกลั้น
อดทนต่อสู้ดิ้นรนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวพระเสาร์อยู่ตรงราศี
พิจิกค่ะ
พิจิก
ค่ะ
นะฮะ ดาวเสาร์เนี่ยส่งกระแส อิทธิพลเนี่ยนะฮะในภพที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือตรงราศีพิจิกเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะและยังส่งผลกระทบไปสู่ภพที่เจ็ดฮะ
ค่ะ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนอกอย่างนอกจากนั้นแล้วยังมีมุมโยก
ค่ะ ค่ะ
ของดาวเสาร์ที่เรียกว่าฤทธิโยคฮะ
ค่ะ
ครับก็จะส่งกระแสไปยังราศีมังกรฮะ
ค่ะ
นะฮะ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มีดาวพระศุกร์
ค่ะ
สถิตอยู่ นะฮะนอกจากนั้นแล้วยังส่งผลกระทบไปสู่
ราศีสิงห์
ภพที่สิบ
ค่ะ
จากดาวเสาร์ก็คือตรงราศีสิงห์นะฮะมีราหูอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเสาร์ถึงราหูในมุมอย่างนี้
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
ดียังไง
ค่ะ ก็เสาตรงนี้เสากับพระราหูนี่เป็นคู่มิตรกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เสากับราหูเป็นคู่มิตรกัน
เสาราหูเป็นมิตรแก่กันค่ะ
นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ราหูให้คุณกับเสา
ค่ะ ค่ะ
นะเสาก็ให้คุณกับราหูนะฮะ
ค่ะเนื่องจากค่ะ
เมื่อดาวสององค์นี้มาต้องกัน
ค่ะ
นะฮะเสาจรนราศีอสุรินทราหู
ค่ะ
จะชำนะศัตรูประสิทธิโชคชัยยา
ค่ะ ค่ะ
ตำนานอหนึ่งหญิงจรสุ่มประสงค์ปลา
ค่ะ
พบแท่งธนสาจุรัตนขุมทอง
ค่ะ
นะฮะ พระเสาร์ส่งกระแส นะฮะ
ในภพที่สิบ
ไปสู่ภพที่สิบ
ค่ะ
นะในมุมฤทธิโยค
ค่ะ
นะฮะให้คุณ
ให้คุณค่ะ
ตามตำราก็แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ ส่วนราหูก็ถึงเสานะฮะ
ค่ะ
นะราหูถึงเสาอาจารย์พอจะจำคัมภีร์จักรทีปนีได้ไหม นะฮะ อสุรินทราหูอะนะฮะ
อ่าอสุรินทราหู
นะครับ
จรจักร
ราหูสุรินทร์ร่วม
ค่ะ
ปะทะถูกพระเคราะห์เสา สวัสดิ์โชคยุบพเยา วดรุณจะสมปอง
ค่ะ
เกิดการธนาเนือง
ค่ะ
อธิฐานอเนกนอง
ค่ะ
สินทรัพย์ทั้งผอง จะรู้เสร็จประสงค์ตน
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นคัมภีร์จักรธิปนี
ค่ะ
นะฮะที่นักโหราศาสตร์เนี่ย ชอบเรียน
ค่ะ
ชอบหยิบยกขึ้นมาอ้างอิง
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นบทพระนิพนธ์ของ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีฮะ
ค่ะ
เจ้าฟ้าสัมพันธวงศ์
ค่ะ
นะซึ่งท่านมีความรู้เชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะและ
อ่ะมาอีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเกศสยาม
ค่ะ
กับเกศสากล
ค่ะ
นะตอนนี้มีองศาที่ใกล้กันมาก
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เกศสยามเนี่ยอยู่ที่ นะฮะ ประมาณสิบสององศา
ค่ะ
นะฮะราหู อยู่ที่สิบสององศาแสดงว่าเกศสากลก็อยู่ที่สิบสององศา
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเกศสยามกับเกศสากลเนี่ย มีระยะองศาที่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
นะฮะตรงราศีกุม
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพที่เก้า
ค่ะ
ของชาวราศีมิถุนในตรงนี้จะทายยังไง
ค่ะตรงนี้นะคะพระเกศเนี่ยก็บอกว่าพระเกศอายุยืนอยู่ให้ทายเกศพระเกศตรงนี้นะคะเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะเป็นธาตุที่ว่างเปล่าตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นพระเกศตรงนี้เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะก็อยู่สุภะตรงนี้ก็หมายถึงอาจจะได้รับ
นะฮะ
อาจจะได้เดินทางไกลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะได้รับ วัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะตรงนี้หรืออาจจะได้ไปหรือผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมาเยี่ยมเยียนตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ฮะ พระเกศเนี่ยนะฮะ พระเกศเนี่ยจะได้มาตรฐานที่ดี
ค่ะ
นะในราศีธาตุในราศีธาตุลม
ค่ะ
นะในตำราโหราศาสตร์บอกว่าพระเกศเทียบแล้วเนี่ยเป็นมหาอุด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในราศีกุมไง
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นตอนนี้มีทั้งเกศสากลเกศสยามอยู่ตรงราศี
ค่ะ ราศีกุม
ตรงราศีกุมเกศนี่เป็นวิญญาณ
ค่ะ ธาตุ
เป็นวิญญาณธาตุ
ค่ะ
เนี่ยฮะพระเกศเนี่ยเป็นคนทางไกลคนต่างถิ่นต่างแดน
ค่ะ
นะคนแปลกๆนะคนต่างดาวอะไรเนี่ยนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พระเกศก็อยู่เรือนสุภะ
ค่ะ
สุภะแปลว่า
สุภะแปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตสิ่งดีงาม
อ่าที่อยู่อาศัยก็ได้นะ อ่านะฮะ
ความสำเร็จค่ะ
ครรลองชีวิต
ค่ะวิถีชีวิต
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเดินทางเข้ามา
ค่ะ
นะฮะเข้ามาสัมพันธ์
ค่ะ
นะบางคนก็จะได้สัมพันธ์กับคนแปลกๆนะฮะ
ค่ะ
บางคนก็จะได้
วัตถุ
อิทธิมงคลวัตถุ
ค่ะวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บางคนก็ได้วัตถุโบราณ
ค่ะ
นะฮะเอ่อของแปลกๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ ของแปลกๆของหายากค่ะ
บางคนก็จะได้สัมผัส
ค่ะ
นะ
เซนส์
สัมผัสกับสิ่งลึกลับ
ค่ะ
อ่าสิ่งลี้ลับ
ช่วงนี้อาจจะมีซิกเซนส์
นะฮะ
ค่ะ
และการที่เกตอยู่ตรงราศีกุมราศีกุมนั้นเป็นเรือนของ
ค่ะ เรือนของพระเสาร์พระราหูแล้วก็พระมฤตยูตรงนี้ค่ะ
อ่านะราหูมฤตยู
ค่ะ
นะพระเสาร์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมฤตยูเนี่ยมาอยู่ลาภะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็เป็นไปได้ว่านะฮะ
ค่ะ จะได้ลาภ
พระเกศราหูมฤตยูเนี่ยนะฮะก็จะมีส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะในการเกื้อหนุน
ค่ะ
นะฮะเพราะมฤตยูไปอยู่ในภพที่สิบเอ็ด
ค่ะ
คือลาภะ
ค่ะ
ราหูมาอยู่ภพที่สาม
ค่ะสัจชะ
ก็คือสัจชะ
ค่ะ
ก็เลยได้สมาคมกับคนแปลกๆคนต่างถิ่นคนต่างแดน
ค่ะ
นะและนำมาซึ่ง
โชคลาภความสำเร็จค่ะ
โชคลาภผลประโยชน์
ค่ะรายได้ความสำเร็จ
ความสำเร็จนะฮะแล้วถามว่าจะได้ลาภจากใครอ่ะ
ค่ะ ได้ลาภจากผู้มีอิทธิพลหรือได้ลาภจากคนแปลกๆทางถิ่นทางแดนทางไกลอะค่ะ
ครับ อ่า นะฮะ
ค่ะ
บางคนก็ได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นได้ไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะช่วงนี้
นะฮะบางคนอาจจะฝันแม่นนะฮะ
ฝันแม่นช่วงนี้ค่ะพระเกศ
ฝันแม่นนะฮะนี่วันที่
ค่ะ วันนี้สิบแปดค่ะเนี่ยงวดหน้า
สิบแปดอ่าเพิ่ง
ยังทัน
เพิ่งล่วงเลยมาครับ
ค่ะสงสัยคงได้ลาภแล้ว
เนี่ยก็อาจจะได้ลาภกับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อ่าสิ่งลึกลับนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อที่ไกลๆค่ะ
ครับมันก็เป็นได้นะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเกศเนี่ยกุมกับอังคาร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กุมกับอังคารอยู่ตรงราศี
ราศีกุมค่ะ
อ่าราศีกุมพระอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ
ของคนราศี
ของคนราศีมิถุนค่ะ
อ่านะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามฤตยูกับอังคารเป็นไง
ค่ะ
นะฮะ
มาอยู่ร่วมกัน
อ่าเหมือนกับจะแลแลกเรือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อังคารมาอยู่ราศี
ราศีกุม
อ่าราศีกุมเรือนของ
มฤตยูไปดู เรือนของมฤตยู
มฤตยูราหูเสาร์นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนมฤตยูก็ไปอยู่ลาภะ
ก็ไปอยู่อังคารค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคนราศีกุมก็จะ
ได้ลาภ
มีโชคมีลาภ
ค่ะ
นะฮะ
อาจจะได้รับแล้วเมื่อวันที่สิบหกนี้
ครับ
แล้วก็ได้รับต่อไป
ครับ
ค่ะ
พระอังคาร
พองคาร
เจ้าเรือนลาภะก็ยังอยู่ที่สุภะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำมุมโยก
ค่ะ
นะกับมฤตยู
ค่ะ
นะฮะเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ แล้วพระศุกร์ล่ะ
ค่ะ
พระศุกร์นะฮะอยู่ภพที่แปด
ค่ะ
เป็นยังไง
พระศุกร์ตอนนี้นะคะพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะแล้วก็เจ้าเรือนวินาศตอนนี้พระศุกร์มาอยู่ที่ภพมรณะตอนนี้นะคะ
ฮะมรณะฮะ
ก็ ค่ะมรณะก็คือการ การแตกทำลายการแปรสภาพตรงนี้นะคะหรืออาจจะแปลว่ามรดกพินัยกรรมตรงนี้ก็ได้อีกด้วยนะคะมรณะมรณะตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ อ่า อ่าสรุปก็ดูแลบุตรบริวารให้ดีแล้วกัน
ให้ดีค่ะตรงนี้ค่ะ
นะฮะเนื่องจากศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ
นะฮะเอาใจใส่ดูแลบุตรบริวารนะฮะ
ให้ดีค่ะ
เอาอาจารย์วันถือโอกาสอวยพรให้คนราศีมิถุนหน่อย
ค่ะก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านและก็โดยเฉพาะชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนนะคะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดอะไรก็ขอให้สมเร็จสำเร็จสมหวังนะคะเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะก็ขอให้โชคดีมีความร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับหมดเวลาฮะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณฮะทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ